สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ
ตายไปแล้วเนี่ยเขาบอกดงก็จะตาย
วันนี้เราก็มีอาหาร ป่นปลาช่อนนัวๆนะคะ วันนี้ป่นปลาช่อนนัวๆเลยอร่อยมาก เดี๋ยวให้ดูป่นปลาช่อนนัวๆ อันนี้ก็ปิ้งปลาช่อน เจ๊ตุ่มนั่งหลังไฟมันก็เลยจะมีไฟย้อนแสงมาหน่อยหนึ่งนะ ก็ต้มผัก ผักบุ้งกับมะเขือ อันนี้ก็นี่ปลาช่อนนัวๆเลยป่นปลาช่อนนัวๆเลย
หมอน้ำยาคอยนี่ที่ได้ทุนนี่บ่ มันเป็นนักที่บาท
ป่นปลาช่อนนัวๆเลยนะคะ เนี่ย ป่นนัวๆเลย ราดข้าวเลยพี่น้อง ราดข้าวเลย ป่นปลาช่อนนัวๆราดข้าวอร่อยอร่อยเลย ราดข้าวยังไงมีเม็ดผักเกษตรมาโรยเนาะ อ่ะอร่อยด้วยกัน เมนูบ้านๆ มะเขือ เผ็ดมากพริก โอ้โห คำเดียว จี๊ดเลย
นอนตะวันหลาย6 ทุ่มมาขึ้น
6 ทุ่มทุกวันนะครับต้องเปิดคลิปอีกคลิปหนึ่งก่อนแล้วจึงนอนรับ ชั่วโมงหนึ่ง
เฮ้ย
พวกนี้นอนตื่น6 ทุ่มอันนี้6 ทุ่มทางนี้เพิ่งจะได้นอน บางทีก็ตี 1
00 นาฬิกา ทำไมมันกี่แก่งจริง เปิดไปก็นอนตัวที ดังเงาเงาเงาอยู่นะแล้วก็รับ
มะเขือก็อร่อยมะเขือหวานดีมะเขืออ่อน
มาตีกับลูก ตี 4 ตี 4 10 นาที20 นาที
รอบสองนี่เชื่องขี้คันลุกแล้ว <laughs>
มะเขือหน่อยมะเขือหวานดี มาพี่น้องอร่อยด้วยกัน เมนูบ้านๆเรา หน้านี้กินปลานา โอ้ยพริกเผ็ด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ